สวัสดีครับ นี่คือรายการเด็ดอสังหานะครับ เด็ดอสังหานะครับนะรายการนี้ศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย บริษัท Agency for Real Estate Affairs ตั้งใจที่จะจัดให้ท่านโดยเฉพาะนะครับเราทำมานับ 10 ปีแล้วนะหวังว่าสิ่งที่เราทำนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านตามสมควรท่านดูย้อนหลังก็ยังได้นะครับนะแล้วก็สามารถที่จะเสิร์ชหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ท่านสนใจก็ยังได้เหมือนกันนะครับนี่คือสิ่งที่เรามุ่งมั่นที่จะให้ความรู้และหวังว่าท่านจะมีความรู้ในการลงทุนเรื่องอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ มากขึ้นนั่นเอง วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้ท่านชม มาชมรายการของเรากันเลยนะครับ เรื่องนี้อยากจะให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้ฟังดูเนี่ยครับว่าไอ้พวกที่ชอบขายชาติขายแผ่นดินนี่เขามักให้เหตุผลว่าอะไรบ้าง ที่เข้าข้างกันเนี่ยขายชาติขายแผ่นดินเนี่ยครับ และขณะเดียวกันก็มองว่าการที่เราออกมาต่อต้านการขายชาติขายแผ่นดินนั้น เป็นความใจแคบโอ้ นะเป็นความที่ ขาดวิสัยทัศน์นะ เป็นอะไรทำนองนี้เนี่ยครับนะกลับมองว่าการรักชาตินี่เป็นสิ่งเลวร้าย นะเพราะว่าตัวเองกำลังหน้ามืดที่จะขายชาติขายแผ่นดิน นะเรามาดูกันหน่อยนะครับว่ามันเป็นยังไงกันแน่มาคุยกันชัดๆเลยนะครับไอ้พวกนี้มันอ้างเหตุผลว่าอย่างไงบ้าง คือในความเป็นจริงเนี่ยตอนนี้เนี่ยครับ ในช่วง3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีต่างชาติซื้ออสังหาริมทรัพย์รวมกันเนี่ยครับประมาณ 34,000 หน่วย นะ รวมแล้วประมาณสัก 145,000 ล้านที่มีการซื้อกันจองซื้อกันขอโทษนะครับโอนซื้อกันเนี่ยครับแต่จองซื้อน้อยกว่านี้นะเพราะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนอยากจะซื้อนะครับ3 ปี 145,000 ล้านหรือว่า 34,000 หน่วยในขณะที่ทั่วประเทศเนี่ยนะครับนะซื้อขายกัน 3-4 แสนล้าน 3-4 แสนหน่วยนี่เรียกว่าน้อยกว่ากันมหาศาลนะครับมีต่างชาติซื้อกันอยู่แค่ 7-8% ของอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมด แต่เราจะให้ต่างชาติซื้อคอนโดได้ 100% ให้ได้ เราจะให้ต่างชาติมาเช่าที่เกือบศตวรรษนึงให้ได้ นะมันมีเลสไนอะไรบางอย่าง แต่ผมบอกไปนิดนึงนะครับว่าคนที่เป็นนายหน้านะหรือเป็นนักพัฒนาที่ดินเนี่ยถ้าจะขายทรัพย์ให้ต่างชาตินี่ ไม่ผิดนะครับผมไม่ได้ว่าคนเหล่านั้นขายชาตินะครับนะต้องเข้าใจชัดเจนคือชาวต่างชาติเนี่ยก็มาซื้อบ้านซื้อคอนโดได้ทุกวันนี้เนี่ยตามกฎหมายไทยเนี่ยนะครับชาวต่างชาติมาซื้อที่ดินเลยนะครับในนิคมอุตสาหกรรมสร้างโรงงานได้เลยครับเท่าไหร่เท่ากันอันนี้ผมก็ไม่ค้านนะครับนะก็มาพัฒนาให้บ้านเมืองเราเจริญสร้างโรงงานขึ้นมาให้คนได้ทำงานอ๋อนี่ไม่มีปัญหาเลยครับ แล้วก็อยู่ในขอบรอบขอบชิดในนิคมอุตสาหกรรมด้วย นะหรือ2เนี่ยต่างชาติก็ซื้อคอนโดได้ 49% เราเคยให้เขาซื้อ 100% มาแล้วนะครับเมื่อ 43 ถึง 47 เนี่ยและหลังๆก็เลิกมันไปเพราะว่าไม่มีใครซื้อครบ 100% คือซื้อเกิน 49% ยังแทบไม่มีเลย เกือบทั้งหมดไม่มีใครซื้อนะครับอะไรเยอะแยะขนาดนั้น ดังนั้นก็เลยเลิกกันไปดังนั้นถ้าต่างชาติจะมาซื้อคอนโดแล้วเราเป็นนายหน้าเราเป็นนักพัฒนาที่ดินสร้างคอนโดขึ้นมาขายให้ชาวต่างชาติอันนี้ถือว่าถูกกฎหมายนะครับผมก็ไม่ไปแตะต้องไปว่าหรือสักคำหนึ่ง อย่าร้อนตัวนะครับไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับนะถ้าผมเป็นนายหน้าผมคงต้องขายเหมือนกันนะแต่ว่าผมไม่ได้เป็นนายหน้านะครับแต่ว่าวิชาชีพนี้เป็นวิชาชีพที่ช่วยคนซื้อคนขายได้เจอกันก็เป็นกุศลอย่างหนึ่งด้วยซ้ำไป นะไม่ผิดกฎหมายหรือชาวต่างชาติเอาเงินเข้ามา40 ล้านมาซื้อ ที่ดิน ได้1 ไร่ปลูกบ้าน ปรากฏว่าแทบไม่มีใครมาซื้อหรอกครับมันไม่เอาเงินมาลงทุนนะมันไม่เอาเงินมาลงทุนเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะพวกฝรั่งต่างชาติที่มาเมืองไทยเราเนี่ย นะพวกนี้เนี่ย คือพวกที่เป็น ผู้อพยพเรียกว่าเป็น tax refugee ก็คือผู้ที่อพยพหนีภาษีมาคือถ้าอยู่เมืองนอกเนี่ย ค่าใช้จ่ายมันแพงเหลือเกินเสียภาษีก็สูงนะครับเงินทองที่เป็น เงินบำนาญเนี่ยไม่พอกิน แต่ถ้ามาอยู่เมืองไทยเนี่ยอะไรต่างๆมันถูกกว่านะมาเช่าคอนโดอยู่จนเสียชีวิตไปก็ยังได้ นะเขาเลยหนีมาอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเขารักเมืองไทยเพราะว่าเมืองไทยดีอย่างนั้นอย่างนี้นะไม่ใช่ก็ทุกอย่างมันถูกกว่าเท่านั้นเองนะนี่คือเรื่องของเรื่องเป็นอย่างนั้น นะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเขามาอยู่เนี่ยไม่ใช่ว่าโอ้โหจะมาอพยพมาอยู่ถาวรส่วนมากถ้าเป็นคนที่มีเงินเนี่ยก็มาอยู่หน้าร้อนไอ้หน้าหนาวของเขาเนี่ยครับนะเพราะว่าที่เมืองหนาวมันหิมะตกหนักหนาวเย็นมากก็มาอยู่ที่นี่สัก3 เดือนแล้วก็กลับไปก็เท่านั้นเองแต่หวังว่าจะอยู่ permanent ตลอดชีวิตนี่อันนี้คงฝันไปแล้วนะครับนะ นี่คือความจริงอย่างหนึ่งเนี่ยครับนะแล้วเท่าที่ทราบนี่เขาบอกว่าตลาดเช่านี่ยิ่งน้อยใหญ่เลยนะไม่ค่อยมีคนมาเช่าหรอกครับนะในบ้านเรานะประเด็นหนึ่งที่มีคนเขาพูดถึงเนี่ยครับบอกว่าโอ้ต่างชาติมีเมียคนไทยนะพยายามน่าจะให้เขาซื้อบ้างเอา ผมไปที่ยูกันดาเป็นที่ปรึกษาที่นู่นนะ ทางกทมของยูกันดาเนี่ยก็คือเมืองหลวงเขาก็คัมพาลาเนี่ยนะครับจ้างผมไปสอนหนังสืออยู่นั่นประมาณ2 อาทิตย์ นะไปทำไมเพื่อที่ว่าให้ความรู้เกี่ยวเรื่องการประเมินค่าทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ผมก็เลยไปสำรวจนู่นนี่เยอะแยะนะครับ สิ่งที่พบก็คือว่ามีคนจีนเนี่ยแอบไปแต่งงานกับคนยูกันดาเนี่ยครับผิวดำเนี่ย นะอันนี้ก็ผิวเหลืองมาอยู่กันอาจจะกลายเป็นม้าลายออกมาก็ได้เนี่ยครับนะเพื่อที่จะพยายามที่จะให้ได้สัญชาติให้อะไรต่างๆไอ้นี้พวกนี้มันก็มาช่อฉนเยอะแยะคุณไม่กลัวเลยเหรอคุณจะขายชาติกันท่าเดียวเลยเหรอนะอย่างนี้ก็น่าแปลกเหมือนกันนะครับทุกวันนี้ ฝรั่งต่างชาติมาอยู่กับคนไทยเขาให้คนไทยซื้อบ้านแล้วก็เขาเช่าต่อเช่ากลับอะไรทำนองนั้นเนี่ยนะครับมีทางออกเยอะแยะคุณยังให้สัญชาติเข้าไปเลยไอ้การให้สัญชาตินี่ไม่กลัวหรือมันจะมาทำไม่ดีไม่ร้ายกับประเทศชาติเราแกล้งทำมาแต่งงานมีเยอะแยะนี่ใช่ไหมคุณตรวจสอบได้เหรอ นะคุณจะหวังเงินท่าเดียวใช่ไหมเนี่ย ตะกะตะกรามหาเงินท่าเดียวใช่ไหมนะคิดแบบนี้นี่ใช้ได้เหรอนะแล้วอยู่ไปอยู่มาก็อาจจะหย่ากันไป นะแล้วคุณก็ซื้อเอาแล้วยังไงต่อหลังจากนั้น นะจะเอาแต่ได้ท่าเดียวกันใช่ไหมนะครับนะ เขาบอกว่าต่างประเทศเนี่ยครับให้ถือครองอสังหาริมทรัพย์ได้เอ้าได้ครับ ผมก็บอกอยู่เสมอเนี่ยต่างประเทศแต่เขามีการเก็บภาษีมีนู่นมีนี่แต่เมืองไทยเราไม่มีมาตรการแบบนี้ นี่แหละครับคือการขายชาติแค่นี้ง่ายๆคิดไม่ออกเลยครับ ไม่ใช่บอกอย่างเดียวอเมริกาซื้อได้เอ้าไม่รู้เหรอซื้อบ้านในอเมริกาหลังละ20 ล้านเนี่ยคุณต้องเสียภาษีที่ได้สิปลูกสร้างปีละ 1.5% โดยเฉลี่ยนะครับ 300,000 อยู่เมืองไทยเสียไหมไม่เสีย ใช่ไหม ได้อย่างนี้ขายชาติไหมถ้าเราให้เขาอยู่ฟรีๆอย่างเงี้ยนะครับนะหรือบอกว่ามีบางคนบอกเนี่ยครับพูดจาตลกมากเลยบอกว่า ญี่ปุ่นเนี่ยประเทศก็กำลังจมลงไป นะไม่รู้ไปฟังมายังไงเนี่ยนะครับประเทศญี่ปุ่นจมลงไปอันนี้หา Google ก็ได้เราต้องเข้าใจนะใครพูดอะไรมาดูเท่ๆดูเหมือนใหม่ๆโอ้โหญี่ปุ่นกำลังจมหรือเนี่ยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับไอ้พวกนี้พูดออกมาอย่างเงี้ยมันต้องค้นหาก่อน นะมีเว็บไซต์ชื่อ Quora อะไรแบบนี้นะครับหรือเว็บไซต์อื่นพีคีย์ไปเลยis Japan really sink จะจมจริงๆหรืออะไรเงี้ยนะมันก็ยังมีเว็บไซต์ออกมาให้เราค้นหาได้เยอะแยะ อันนี้มันเป็นมาจากละครมาจากแบบว่านิยายอ่ะนะว่าจะมีอย่างนี้ ญี่ปุ่นจะค่อยๆจมลงไปอะไรทำนองนี้เกาะญี่ปุ่นจะหายไป อันนี้เป็นความเท็จอ่ะนะเลยไปเชื่ออะไรง่ายๆกลายเป็นว่าโอ้โหเป็นเรื่องจริงอะไรที่มันน่าฉงนเดี๋ยวต้องคิดหน้าคิดหลังก่อนอย่าพูดส่งเดชนะนี่เป็นเรื่องจริงอย่างหนึ่งเนี่ยพูดส่งเดชไม่ได้นะครับจะไปจมได้ยังไงนะก็เลยบอกเนี่ยญี่ปุ่นก็เลยยอมให้ต่างประเทศมาซื้อมันไม่ใช่ความจริงเลยแม้แต่น้อยนะครับ
หลักสูตร RE 142 การจัดตั้งนิติบุคคลบ้านจัดสรรและอาคารชุดนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยตามกฎหมายเนี่ยครับเราจะ ขายโครงการจนจบเรียบร้อยแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบ้านจัดสรร แนวราบหรืออาคารชุดเนี่ยครับต้องมีการจัดตั้งนิติบุคคล และคนที่จะร่วมกันจัดตั้งเนี่ยก็คือเราเนี่ยครับในฐานะเจ้าของโครงการ หรือ ลูกบ้านร่วมกันเนี่ยนะครับ การจัดตั้งนี่สำคัญมากนะครับถ้าจัดตั้งตั้งแต่แรกนี่ผิดเหมือนกับกลัดกระดุมเม็ดแรกกลัดผิดเนี่ยนะครับมันยุ่งเลยครับเราต้องหัดเรียนรู้ว่าเราจะจัดตั้งนิติบุคคลบ้านจัดสรรอาคารชุดอย่างไร และ จะบริหารต่อไปชั่วกาลประวัติศาสตร์นะครับอย่างไรดีควรจะมีวางแผนตอนแรกอย่างไรเพื่อให้ประสบความสำเร็จเพื่อให้การบริหารนิติบุคคลเราเนี่ยดีขึ้น ผมเองนะครับเคยเป็นที่ปรึกษาของสมาคมบริหารทรัพย์สินแห่งประเทศไทยนะครับ สมาคมนี้นี่ก็เกี่ยวข้องกับการบริหารทรัพย์สินโดยเฉพาะนะฮะและ ผมเลยเข้าใจดีนะครับว่า ทรัพย์สินของเราเนี่ยคอนโดของเราบ้านของเราเนี่ยจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเนี่ยก็ต่อเมื่อมีการบริหารที่ดี นะเราจะได้รู้ว่าเราจะไปเลือกนะผู้บริษัทบริหารการขายบริหารทรัพย์สินอย่างไรมาช่วยกิจการของเรานะเราจะไปจัดการการบริหารของเราเองอย่างไรบ้างสิ่งต่างๆเหล่านี้เรามีวิทยากรผู้รอบรู้มาสอนโดยเฉพาะ อย่าลืม มาเรียนที่โรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยนะครับหลักสูตร RE 142 การบริหารนิติบุคคลบ้านจัดสรรและอาคารชุดรับรองว่าท่านจะบริหารและก็จัดการต่างๆได้อย่างมั่นใจแน่นอนครับ
หรือว่าในสิงคโปร์เนี่ยนะครับนะอย่างที่บอกเนี่ยสิงคโปร์เนี่ยต่างชาติจะซื้อคอนโดนะซื้อได้ครับแต่ นะราคาอยู่ที่หนึ่งประมาณ40ล้านบาทต้องเสียภาษี 20-25% ก็คือประมาณอีก8ล้านเข้าหลวง เมืองไทยเราเก็บไหมไม่เก็บขายชาติไหมนี่แหละขายชาตินึกออกยังอ่ะ นะครับ คนต่างชาติจะซื้อคอนโดนี่ต้องผ่านครม.นะหรือต้องผ่านหน่วยราชการสกรีนก่อนนะคุณจะมาซื้อได้เปล่าคุณเป็นพวกมิจฉาชีพหรือเปล่านะเป็นแก๊งอย่างพวกแก๊งมังกรจีนเนี่ยมายิงกับตำรวจนะตำรวจบุกเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันยิงสวนออกมาเลยนะปรากฏว่าตำรวจตอนนั้นจับได้เนี่ยเข้าไปในบ้านมีรถปอร์ชคันหนึ่งโรลส์รอยคันหนึ่งเบนซ์คันหนึ่งเนี่ยมันอยู่กันขนาดนี้ ใช่ไหม เนี่ยสิงคโปร์มีการตรวจสอบเข้มอย่างนี้ถ้าคุณไม่มีระบบการตรวจสอบเข้มเนี่ยนะฮะขายชาติแน่นอนใช่ไหมต่อไปแก๊งทั้งหลายมากันหมดนะครับนะ หรือว่า เขาบอกว่าเอาครอบครัวมาอยู่เดี๋ยวตัวครอบครัวก็จะแบบว่าต้องไปปั๊มบัตรปั๊มนู่นปั๊มนี่ปั๊มวีซ่านะก็แม้จะให้วีซ่าระยะยาวกับคนที่ มีสิทธิ์ซื้อบ้านแล้วเนี่ยเดี๋ยวลูกหลานเข้ามาอ่ะโถ คุณไม่รู้หรือว่าพวกฝรั่งเนี่ยนะ มันต่างคนต่างอยู่พ่อแม่ก็อยู่คนพ่อแม่ลูกๆก็ส่วนลูกๆอาจจะมาเยี่ยมพ่อแม่ครั้งคราวไม่ได้มาอยู่ประจำนี่คุณไม่เข้าใจธรรมชาติเลยเนี่ยต้องพูดจาชุยๆนะครับอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ในกรณีต่อมานะครับบางคนบอกว่า นะ ถ้าต่างชาติเนี่ยนะมาซื้อบ้านในเมืองไทยเนี่ยนะอายุ80 ปีแล้วนะมาซื้อบ้านราคาสัก30 ล้านนะอยู่ที่นี่เนี่ยเขาบอกอยู่เหมือนกับราชาในวรรณคดีนะครับแล้วก็อยู่ที่นี่แทบไม่ต้องเสียภาษีแต่ที่อยู่เมืองนอกต้องเสียภาษี 400,000 บาทเห็นไหมนี่ก็เป็น tax refugee คุณเข้าใจไหมเนี่ยคำนี้ tax refugee เพื่อที่จะมาอยู่ที่นี่จะได้แบบว่าแทบไม่ต้องเสียอะไร ใช่ไหมนั่นคือเรื่องของข้างเรื่องของแค่นั้นไม่ใช่ว่าเขารักเมืองไทยอะไรนะว่าเมืองไทยน่าอยู่อะไรมากมายนะครับนะ แต่พวกนี้มาเนี่ยแน่นอนมาใช้จ่ายมามีภัตตาคารมีนวดนะมีอะไรสารพัดก็ได้เศษเงินเข้ามาเนี่ย เราไม่เก็บภาษีไงอย่างสิงคโปร์เก็บภาษีนะเราไม่เก็บภาษีอย่างนี้ก็เจ๊งนะครับ นะบางคนบอกว่าทำมาก็ยังดีนะกรรมดีกว่ากรรมนะกรรมขี้ดีกว่ากรรมตดนะของนั้นเนี่ยนะครับนะอย่าคิดอะไรง่ายๆ นะครับเราจะเสียหายกับประเทศชาติลูกหลานจะ ด่าเราว่าเนี่ย พวกเราที่เป็นรุ่นก่อนเนี่ยนะครับที่ออกกฎหมายผิดๆถูกๆแบบนี้เนี่ยเป็นพวกจังไร นะสร้างความเดือดร้อนให้กับประเทศชาติให้กับสังคมให้กับชนรุ่นหลัง มีคำพูดอีกนะครับบอกว่า ถ้าเกิดว่ามาซื้อบ้านเนี่ยนะครับปีหนึ่งเนี่ยมาซื้อกำลังซื้อของคนไทยอ่อนลงเลยให้ต่างชาติมาช่วย นี่คิดเลยช่วยๆเหมือนกันเพราะอะไรรู้ไหมครับ กำลังซื้อของต่างชาติเนี่ยนะในปี61เนี่ยจะมีเยอะนะประมาณสัก 50,000 ล้าน บาทนะครับนะเดี๋ยวนี้อาจจะลดลงเหลือไม่กี่พันล้าน กำลังซื้อของคนไทยเมื่อก่อนก็เยอะเหมือนกันเยอะกว่านี้เยอะเลยแล้วเราลดลงมาเหมือนกันเห็นไหมคนไทยกำลังซื้อก็ลดต่างชาติก็ลดเขาไม่มาซื้อตอนช่วงนี้ราคาไม่ขึ้นมันก็ไม่มาซื้อเหมือนกับตอนเมื่อก่อนเราซื้อคอนโด 100% เนี่ยมันไม่มาซื้อเพราะอะไรก็เพราะว่าราคาไม่ขึ้น ฝรั่งก็ไม่โง่ใช่ไหมคนไทยก็ไม่โง่เหมือนกันใช่ไหมดังนั้นตอนนี้ขายไม่ค่อยออกเลยหวังว่าให้ต่างชาติมาซื้อมันก็ไม่มาซื้อเหมือนกัน และอย่างที่เรารู้ๆกันอยู่เนี่ยครับต่างชาติซื้อคอนโดอยู่แค่ 7-8% ซื้อบ้านทั้งหมดไม่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับนะ แล้วเราจะออกให้ก็ซื้อ 49% ไปทำไม ยกเว้นว่าจะมีเลสไนบางอย่างก็คือว่าไอ้พวกนี้มาถึงเนี่ยก็มาเช่าที่นา ของพวกเจ้าสัวนายหัวเป็นหมื่นๆแสนๆไร่ที่มันเก็บกันไว้เนี่ยนะครับแล้วมาสร้างเมืองใหม่มาสร้างเมืองชี้นำมาสร้างเขตเช่ามาสร้างเขตของตัวเองเนี่ยครับมาเช่าที่กันเกือบ100 ปีร่วม100 ปีถึง100 ปีข้างหน้าพวกเจ้าสัวพวกนี้ก็คงตายหมดแล้วนะเพราะหมดสิ้นสกุลไปแล้วเนี่ยนะครับเพราะว่าธุรกิจเจ๊งบ้างอะไรต่างๆบ้างนะ คิดว่าพวกนี้มันจะคืนที่เราหรือ นะพวกนี้จะมาเช่าที่เป็นแปลงใหญ่ๆเงี้ยแล้วสร้างคอนโดในคอนโดเนี่ยชาวต่างชาติจะมาซื้อกัน 100% ไม่ใช่มาซื้อกันเปิดทั่วไป 100% นะไม่ใช่มันจะมาซื้อเลสไนมันอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับนะ ดังนั้นที่บอกว่ากำลังซื้อต่างของไทยเราอ่อนลงจะให้ต่างชาติมาซื้อเพื่อให้มันเพิ่มมากขึ้นมันเป็นไม่ได้เพราะตอนนี้กำลังซื้อต่างชาติเนี่ยมันก็ซื้อเหมือนกันแต่ซื้อน้อยมาก มันช่วยอะไรเราไม่ได้เลยนะครับนะ ที่สำคัญเนี่ยครับบอกว่า ถ้าซื้อบ้านเนี่ยนะครับนะ ทางราชการเองก็ค้นพบนะผมเห็นเหมือนกันต่างชาติมาซื้อบ้านราคาใกล้เคียงกับคนไทยเลยถ้าเราให้ต่างชาติซื้อบ้านเนี่ยคุณต้องประกาศชัดๆสิ ต้องซื้อบ้านราคา10 ล้าน15 ล้านหรือเท่าไหร่ขึ้นไปอย่างเช่นในมาเลเซียเนี่ย ต่างชาติซื้อบ้านได้ต้องต่อมา2 ล้านริงกิตประมาณ16 ล้านบาท เราก็เอามั่งสินะ15 ล้าน20 ล้านหรือ10 ล้านอะไรก็ว่าไปเนี่ยครับราคาถูกๆห้ามซื้อ นะ หรือคุณคิดแบบออสเตรเลียมั่งสิเมื่อกี้มาเลเซียออสเตรเลียบอกคุณต่างชาติมาซื้อได้แต่มือหนึ่งนะแต่พอเป็นมือสองแล้วคุณก็ขายต่อเนี่ยต้องขายให้คนมา คนออสเตรเลียเท่านั้นคุณจะขายต่อเองไม่ได้ถ้าคุณจับได้คุณขายต่อระหว่างเพื่อนฝูงพวกต่างชาติด้วยกันเนี่ยปรับประมาณ 3-4 ล้านบาทแถมติดคุกอีก3 ปีเต็ม เมืองไทยเราเคยทำงี้ได้ไหม ขนาดสวมบัตรประชาชนยังจับไม่ได้เลย นะโนมินีก็ยังจับไม่ได้เห็นอยู่แต่ไม่จับอ่ะ ใช่ไหมเรากำลังขายชาติกันอยู่หรือเปล่านะครับนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้เนี่ยครับมีบางคนพูดแบบไม่รู้เรื่องอีกนะ ไม่รู้เรื่องว่าไงรู้ไหมครับบอกว่าโอ้เราจะให้ต่างชาติเนี่ยนะซื้อได้เกินกว่า 49% นะแต่ตอนโหวตในนิติบุคคลอาคารชุดนิติบุคคลบ้านจัดสรรเนี่ยให้จำกัดสิทธิ์แค่ 49% ไอ้พวกนี้มันไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ มันไม่รู้เรื่องตรงไหนรู้ไหมครับมันไม่รู้เรื่องตรงที่ว่าในการประชุมนิติบุคคลบ้านจัดสรรหรืออาคารชุดเนี่ยนะโอเคแน่นอนก็ถือเสียงส่วนใหญ่นะ แต่ถ้าเรียกประชุมครั้งแรกอ้าว มากันไม่ครบโอเคเรียกประชุมครั้งที่สองครั้งที่สองไม่ครบอันนี้เราจะถือเสียงตามเสียงส่วนใหญ่ในที่ประชุมไม่ใช่เสียงส่วนใหญ่ของ จำนวนห้องชุดทั้งหมดนะ ดังนั้นถึงแม้คนไทยจะถืออยู่มากกว่าแต่ถ้าไม่ลำดับทับสิบไม่มาร่วมอะไรกับเขาด้วยเนี่ยก็ โหวตแพ้อยู่แล้วนะ นี่คือเป็นอย่างนั้นดังนั้นที่บอกว่าให้โหวตได้แค่ไม่เกิน 49% เนี่ยเป็นมาตรการที่ใช้ไม่ได้นี่ไม่รู้จริงอ่ะออกมาตรการช่วยๆไม่รู้จริงนะครับปัญหาคือเป็นอย่างนั้นนะฮะหรือว่าแบบว่าให้ต่างชาติมาเนี่ยนะครับอยู่เฉพาะบางบริเวณ บางบริเวณไหนอ่ะ เอ้าบางทีต่างชาติก็มีลูกเมียหรืออยากจะซื้อมุกดาหารก็ได้ คุณแม่ก็ซื้อซะแล้วคุณบอกให้ซื้ออยู่เฉพาะบางบริเวณ นะ อันนี้เป็นความลักลั่นอย่างหนึ่งเหมือนกันถึงแม้บางบริเวณอย่างเช่นสุขุมวิทพัทยาก็ซื้อกันอยู่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วคุณจะให้เขาซื้อ 49% ไปทำไม หรือซื้อเกิน100เกิน 49% เป็น 100% ไปทำไม มันจะมารวมมันซื้อหรือมันรังเกียจคนไทยมากขนาดนั้นเลยเหรอ มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ นะไอ้พวกเช่าที่90 ปีเนี่ยครับนะไอ้ที่เช่าที่90 ปี บอกว่าเพราะว่าที่ผ่านมาเรามี30บวก30บวก30มันผิดกฎหมายก็รู้อยู่ผิดกฎหมายเป็นนอมินีอะไรต่างๆเนี่ยครับไม่จับไม่เคยไปทำอะไรเลย และยิ่งต่อไปเนี่ยถ้ามันครอบครองเป็นเขตเช่าคนจีนคนไทยและหมาห้ามเข้าเนี่ยนะครับยิ่งไปกันใหญ่ไหม เนี่ยพวกเนี้ย ไม่ได้ช่วยทำให้ประเทศชาติดีขึ้นเลยตั้งใจจะขายชาติท่าเดียว ผมประณามเลยนะผมขอประณามเลยนะพวกเนี้ยอยากจะขายชาติเอาเงินเข้ากระเป๋ากันท่าเดียวไม่คิดถึงระยะยาวเลยไม่รู้ความจริงไม่รู้ความจริงด้วยว่าความจริงมันเป็นยังไงใช่ไหม ปัญหาเรื่องกับโนมินีอะไรต่างๆเนี่ยสิ่งที่เราควรจะทำคือใครแกล้งทำอย่างนี้นะจับเลยในประเทศ เป็นแม่เป็นเยี่ยงอย่าง ไม่ถึงขนาดเสียบหัว เสียบหัวประจานเนี่ยนะเอาแค่ว่าเนี่ยคุณทำโนมินีผิดกฎหมายแบบนั่นไม่ได้ ใช่ไหม กลับไม่ทำนะกลับส่งเสริมหลับตาข้างเดียวนะอย่างนี้ใช้ได้ไหมนะครับ
การขายอสังหาริมทรัพย์นี่ต้องมีการบริหารจัดการที่ดีนะครับเราถึงจะประสบความสำเร็จ RE 132 Super Sales เทคนิคการบริหารการขายอสังหาริมทรัพย์ การขายอสังหาริมทรัพย์นี่ต้องมีการบริหารจัดการที่ดีนะครับเราถึงจะประสบความสำเร็จ จะวางแผนยังไงดี จะขายอย่างทะลุทะลวงอย่างไรดี นี่เป็นเรื่องสำคัญที่ ผู้เป็นเจ้าของโครงการต้องทราบ ผู้บริหารโครงการนั้นๆต้องทราบ นายหน้าก็ต้องทราบ นักลงทุน ก็ต้องทราบอย่างดีนะครับเราจะได้ประสบความสำเร็จในการลงทุนในการขายอสังหาริมทรัพย์ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งหลักสูตรนี้เนี่ยครับทางโรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยของเราเนี่ยตั้งใจอย่างมากนะที่จะสรรหาวิทยากรผู้มีความสำเร็จนะมีความรอบรู้ในการบริหารการขาย โดยตรงนะครับการที่จะบริหารการขายให้ประสบความสำเร็จเนี่ยครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับเจ้าของโครงการแต่เพียงอย่างเดียวนะครับขึ้นอยู่กับผู้บริหารการขาย เราจะเป็นผู้บริหารการขายอย่างไรถึงจะเป็นขั้นเทพนะถึงจะประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงไม่ใช่ลักษณะของการสร้างภาพอะไรแบบนี้นะครับ โรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยของเราก็เลยเน้นนะครับเพื่อให้ท่านเนี่ยได้มีความรู้นะได้มีความเข้าใจเกี่ยวกับการบริหาร ชั้นเลิศอันนี้อย่าลืมมาเรียนกับเราที่นี่นะครับณโรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยครับ
มีบางคนบอกว่าวีซ่า10 ปีเนี่ยนะ ให้เขาอยู่เป็นวีซ่าระยะใครๆก็รู้นะไอ้วีซ่าระยะยาวเนี่ยบางคนก็ไม่ต้องการนะเพราะแก่แล้วใช่ไหมอายุ6 70 80นะมารู้อยู่วันดีวันร้ายวันไหนจะไปเขาจะมาซื้อบ้านทำไม แม้แต่วีซ่า10 ปีเขายังไม่รู้อยากจะเอาไปทำไมเลย เพราะว่าไม่รู้จะไปเมื่อไหร่ นะดังนั้นไอ้ที่คิดส่งเดชอย่างนี้เนี่ยจึงใช้ไม่ได้นะครับ มีบางคนบอกนะบอกว่าที่ประเทศไซปรัสเนี่ยนะครับถ้าซื้อบ้านราคาประมาณ 300,000 ยูโรเนี่ยได้ permanent resident อยู่นะ คุณพูดให้มันครบเนี่ยนะพูดให้มันครบว่า ใครจะซื้อที่นั่นนะรัฐบาลต้องอนุมัตินะ เมืองไทยเราเนี่ยนะครับอยากซื้อ จะเอาเงินเข้ามาลงทุน40 ล้านแล้วซื้อที่1 ไร่สร้างบ้านเนี่ยนะต้องให้กระทรวงมหาดไทยอนุมัติเหมือนกันโอ้โหบอกยุ่งยากยุ่งยากแต่ที่ไซปรัสต้องขนาดรัฐบาลอนุมัติเลยนะไม่ยุ่งยากเหรอ ที่อย่างนั้นไม่ยุ่งยากใช่ไหม แล้วรู้ไหมนะรู้ไหมว่าที่ไซปรัสเนี่ยนะถ้าคุณจะไปซื้อบ้านที่นั่นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม คุณจะต้องเสียแวต 19% คนซื้อนะ เสียภาษีแวต 19% ถ้าคุณซื้อราคา 300,000 เหรียญ 300,000 ยูโร 300,000 ยูโรก็ประมาณ12 ล้านแล้วกันนะ คุณต้องเสียแวต 19% เอาว่า 20% แล้วกันนะ 20% ของ 12 ล้าน 2 ล้าน 4คุณต้องเตรียมเงิน12 ล้านให้เจ้าของบ้านและอีก2 ล้าน 4เข้าหลวง เมืองไทยเราเก็บไหมไม่เก็บขายชาติไหมนี่แหละขายชาติ ชัดไหมนะครับนะ บางคนบอกว่าเราควรให้ต่างชาติเนี่ยถือครอง ถือบริษัทเกินกว่า 49% นะ ไอ้อย่างนี้เนี่ยนะมันเป็นเรื่องนอกประเด็นแล้วนะเรานี่เราพูดถึงเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ดีกว่านะ มีบางคนบอกว่า ตอนนี้เนี่ยนะครับนะ ซื้ออสังหาริมทรัพย์เนี่ยราคาสมมติถ้าเรากำหนดว่าราคา10 ล้าน15 ล้าน20 ล้านเนี่ยนะ มีบางคนจะเล่นเล่นะบอกว่าเอางี้แล้วกันนะ10 ล้าน10 20 ล้านให้ซื้อหลายหลังรวมกันได้ไหมบ้าโธ่เอ้ย เขาต้องการให้ซื้อเกิน10 ล้าน20 ล้านเนี่ยนะก็เพื่อว่าจะได้ไม่มาซื้อขายแข่งกับประเทศคนไทยเราเองไง นะแต่คุณกลับบอกว่าซื้อหลายหลังได้ไหมเพื่อให้รวมกันได้เท่ากับ15 ล้าน อย่างนี้ก็แย่งคนไทยเราสิไม่เห็นใจคนไทยเหรอไม่คิดถึงใจคนประชาชนคนร่วมชาติเหรอคุณจะเห็นแก่ได้คุณจะเห็นแก่คนต่างชาติคุณจะเห็นแก่การขายของเหรอละอายใจไหม ถามหน่อยละอายใจไหม นะคุณไม่รักชาติเลยใช่ไหมเนี่ยรักแต่ตัวเองใช่ไหมนี่มันแสดงถึงจิตใจอันย่ำแย่ของคุณเลยนะเนี่ยนะ มีบางคนบอกว่า เราจะได้ กระตุ้นเศรษฐกิจมันกระตุ้นยังไงแล้วก็รู้อยู่ต่างชาติซื้อบ้านซื้ออะไรต่างแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของคนไทย มันกระตุ้นที่ไหนล่ะ เนอะจะมาใช้จ่ายมามีคนใช้มากขึ้นมีหมอนวดมีอะไรต่างๆมันจะใช้จ่ายสักเท่าไหร่ เคยมีต่างชาติมาอยู่กันเยอะๆเหมือนกันนะอย่างเช่นเขตเช่าของฝรั่งเศสเยอรมันอังกฤษที่เซี่ยงไฮ้ เนี่ยเมืองเหล่านั้นเจริญแน่นอนเห็นไหมครับเขตเช่าเหล่านี้เนี่ยนะครับสิ่งที่เราเห็นคืออะไรสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าโอ้มีตึกรามบ้านช่องสวยงามที่เดอะบัน ที่โฮจิมินห์ซิตี้ที่แม้แต่กรุงพนมเปญก็มีตลาดใหญ่ อาคารสูงใหญ่มากเลยเป็นตลาดเมืองไทยยังไม่มีเลย หรือโรงละครแห่งชาตินะ ของเขายังมีก่อนบ้านเราโรงละครแห่งชาติเรายังมีมาทีหลังที่ฮานอยอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหม นี่แสดงว่าเนี่ยเขาเจริญกว่าเรามามากเพราะอยู่ในเขตพวกต่างชาติมาอยู่ไงพวกคนรวยๆมาอยู่ด้วยกันแต่มันมากอบโกยทรัพยากรนะครับมันไม่ได้มาช่วยชาติเรา นะพวกต่างชาติที่มาอยู่เมืองไทยแล้วรวยๆอะไรต่างๆเนี่ยครับเหมือนกับที่เป็นเขตเช่าเป็นอาณานิคมเนี่ยมันมาเพื่อกอบโกยมันไม่ได้มาเพื่อช่วยชาติเราเลยนะครับอย่าเข้าใจผิดกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรไม่ได้หรอกครับนะครับ มีบางคนบอกว่าต่างชาติมาซื้อบ้านเนี่ยนะ ซื้อจริงๆเนี่ย ถ้าเป็นบ้านเนี่ยมันน้อยมากเลยอ่ะมันเลยกระตุ้นอะไรต่างๆไม่ได้นะครับนะ โดยเฉพาะเรื่องของการที่เราจะไป ระบายอะไรต่างๆบ้านเนี่ยนะครับมันระบายไม่ออกอยู่แล้วนะนี่คือประเด็นหลักๆสำคัญเนี่ยครับของคนที่เชียร์การขายชาติเนี่ยชอบพูดกัน และพูดไม่ตรงความจริงด้วย นะ ผมอยากจะเชิญบอกท่านรองนายกอะไรสุรชัยเนี่ยนะครับ ขอประทานโทษนะจำชื่อไม่ได้นะ คุณไปฟังพวกที่ปรึกษาที่มันไม่ค่อยมีข้อมูลหรือมีข้อมูลคลาดเคลื่อนได้ยังไงผมไม่ใช่ว่าเห็นว่าตัวเองเก่งกว่าคนอื่นเขานะครับเพียงแต่ผมมีข้อมูล ทุกอย่างมันอยู่ที่ข้อมูลนะมันอยู่ที่ ข้อมูลแท้ๆ นะ ไอ้ที่ขุนพลอยพยัคฆ์เนี่ยอห่อหมกเนี่ยครับมันจะทำชาติพัง นะพวกนี้เนี่ยจะ ขุนพลอยพยัคฆ์ก็ธรรมชาติไม่เป็นอย่างนั้นนะครับยังไงฟังความจริงบ้าง นะถ้าเรารักชาติจริงๆเห็นประเทศชาติเนี่ยครับนะแต่นัยยะทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับแก้ไปแก้มาเนี่ยมันคงไม่ได้ช่วยหวังว่าจะกระตุ้นเลยหรอกแต่มันจะทำให้การที่เจ้าสัวใหญ่ๆจะให้เช่าที่เป็นหมื่นๆเป็นแสนๆไร่เนี่ยถูกกฎหมายครับเช่าที่เป็นร้อยปีนี่ถูกกฎหมายเลยครับ นะเพราะกฎหมายฉบับนี้ออกมา คอนโดซื้อ 100% ไม่ต้องคิดหรอกครับว่าต่างชาติจะมาซื้อแถวสุขุมวิทแถวพระรัชดากัน 100% ไม่มี เขาจะไปตั้งนิคมของเขาเองเขตเช่าของเขาเองและตึกนี้เอ้า คนจีนซื้อ 100% คนนี้ซื้อ 100% อย่างนี้เป็นต้นไม่ใช่ว่า มาซื้อข้างนอกนะมาซื้อในนิคมของเขาเอง แล้วพวกนี้เนี่ยอยู่ไปอยู่มานานๆจะไปไหมล่ะ จะละจากประเทศเราไหมอาจจะละจากนะเมื่อหมดประโยชน์แล้วดูดทรัพยากรเราไปหมดแล้ว เท่านั้นเองนะครับ นี่คือเรื่องที่ ควรจะมาคุยให้ชัดเจนนะครับนะถ้ามองต่างมุมไม่เป็นไรมาคุยให้ชัดเจนได้ นะครับแต่ผมบอกอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ว่าตัวเองแน่นะ ปกติผมเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนครับไม่เคยคุยโอ้โออวดนะ แต่ที่บอกว่าถ้าผมโต้พวกคุณเนี่ยนะแล้วแพ้เนี่ยผมขอกราบแทบเท้าเลย ว่าเนี่ยผมคนแก่อย่างนี้เนี่ยนะครับพูดผิด นะแต่มันพูดถูกชัดเจนกว่ามี นัยยะสำคัญชัดเจนกว่าเน้นไม่ให้ขายชาติเนี่ยถูกต้องเนี่ยคุณไม่ต้องมากราบผมเลยนะครับ แค่เลิกคิดขายชาติก็พอ นะ อย่าหวังกระตุ้นเศรษฐกิจนิดๆหน่อยๆเนี่ยเพื่อให้ผลงานออกมาแต่ประเทศชาติชิบหายเนี่ยนะมันไม่ใช่แนวทางการแก้ปัญหาของประเทศชาติ นะอย่างที่บอกเนี่ยครับนะนักการเมืองให้ปลาพระราชาให้เบ็ดนะไอ้พวกนี้จะแจกกันท่าเดียวจะหาทางที่จะกระตุ้น GDP กันท่าเดียวอย่างนี้ไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหาประเทศชาติเป็นพวกที่จะทำให้ประเทศชาติเสียหายช่วยเถือนช่วยเลื่อยเนื้อเถือนนางประเทศชาติมากกว่าที่จะช่วยเหลือประเทศชาติของเรา
นี่แหละครับรายการเด็ดอสังหาที่ศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยบริษัท Agency for Real Estate Affairs ตั้งใจจะมอบให้ทุกท่านนะครับผม Sopon Pornchokchai ก็ทำหน้าที่จนจบรายการนี้พอดีนะครับนะแต่ว่าถ้าท่านมีข้อแนะนำข้อติชมหรือยังไงก็ตามบอกได้นะครับเราจะได้มาปรับปรุงให้ดีขึ้นถ้าท่านบอกมาเรามีของชำร่วยท่านด้วย นะแล้วก็ฝากเผยแพร่บอกต่อด้วยนะครับสำหรับรายการนี้วันนี้ทีมงานที่ช่วยกันทำให้โครงการนี้รายการนี้ประสบความสำเร็จขึ้นมาได้และผมเองผมต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขสวัสดิ์สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์เพจดร.โสพล4และอย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube Sopon Pornchokchai ด้วยนะคะ